ออกไป
เจ้าเป็นฮองเฮาของเรา ทำไมเราต้องออกไป
ท่านรับปากข้าแล้วจะปล่อยเขาไป
พวกเจ้าออกไปก่อน
เพคะ
วันนี้เป็นวันมงคลยิ่งใหญ่ของเรา ในใจของเจ้ามีแค่หลัวเสียนเสี้ยอย่างนั้นเหรอ
ระหว่างเราสองคนมีคำว่ามงคลให้พูดด้วยหรือ
เจ้าชอบเขา ฮองเฮาของเราบัดนี้สมัครใจแต่งงานกับเรา ก็เพราะว่าชอบเขา ชอบถึงขนาด ยอมหนีตามไปกับเขา ตอบคำถามของเรา ชางชาง ข้าชอบเจ้ามากจริงๆ แต่งงานกับข้า
ข้าชอบเขา หากข้าเลือกได้ ข้ายอมหนีจากเมืองหลวงบ้าบอนี้ไปกับเขา พอใจหรือยัง
รู้ไหมว่าคำพูดเมื่อครู่ของเจ้าเพียงพอจะทำให้เขาตายเป็นหมื่นครั้ง
หากเขาตายข้าก็ไม่อยู่เพียงลำพัง
ลูกไม้เอาความตายมาข่มขู่เช่นนี้อย่างน้อยก็ต้องให้เราใส่ใจเจ้า เจ้าคิดว่า เราใส่ใจเจ้าหรือไม่
ต่อไปเจ้าคือคนที่จะกลายเป็นฮองเฮา
ข้าไม่สนตำแหน่งฮองเฮานั่น ข้าคิดแค่ได้ใจคนเพียงผู้เดียวถือกระบี่ท่องไปสุดล่า เดี๋ยวเจ้าหาโอกาสหลบไปก่อน ข้าจะต้องปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยแน่
หากเจ้ากล้าฆ่าตัวตาย สกุลหลิงทั้งตระกูลก็จะถูกฝังไปพร้อมกับเจ้า
半生烟雨半生黄，执着见残阳落西江。
เจ้าเป็นใคร หลิงชางชาง หรือว่าฮองเฮาต้าฉี เจ้ารักฮ่องเต้ต้าฉีหรือไม่ <laughs> หรือว่ารัก ไปฉือฟาน ไปฉือฟาน ทำไมถึงหลอกข้า เขาไม่มีตัวตนอยู่เลยสักนิด ไปฉือฟาน ไปฉือฟาน ไม่มีตัวตนอยู่เลย ไปฉือฟาน
ฮองเฮานอนหลับสบายตลอดคืนเลยนะ
ท่านมาทำอะไร
ฮองเฮามีใจปฏิปักษ์กับเรา เรายังอุตส่าห์ตั้งใจมา มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตั้งแต่เช้าตรู่
ของขวัญชิ้นใหญ่อะไร
หลัวเซียนเซี่ยพี่ชายบุญธรรมของฮองเฮาเช้าวันนี้กลับตระกูลหลิงไปแล้ว
จริงหรือ
กษัตริย์ตรัสหาใช่คำสัพยอก
ขอพระทัยฝ่าบาท
เราเก็บของบางอย่างของหลัวเซียนเซี่ยไว้เล็กน้อยมอบให้ฮองเฮา เสี่ยวซาน เก็บของขวัญที่เราให้ขึ้นมาเก็บรักษาแทนฮองเฮา
เพคะ ท่านจะทำอะไรกันแน่
เราให้ของขวัญฮองเฮาแค่อยากให้รู้ว่า เรื่องบางอย่างฮองเฮาทำไม่ได้ กฎระเบียบบางอย่างฮองเฮาต้องยึดถือ มิเช่นนั้นจะต้องชดใช้สิ่งตอบแทน ปิ่นดอกสาลี่อันนี้เป็นของที่เรามอบให้ฮองเฮาสินะ หากเราจำไม่ผิด วันที่เจ้าหนีการแต่งงานไปกับหลัวเซียนเสวี่ยก็ปักปิ่นดอกสาลี่อันนี้
ก็แค่เลือกสุ่มๆ
ยิ่งซุ่มเท่าไหร่ก็ยิ่งบ่งบอกถึงจิตใจ จำเอาไว้ เจ้าคือฮองเฮาของเรา ขอเพียงเจ้าทำหน้าที่ฮองเฮาได้สมบูรณ์ จากนี้ไปก็จะไม่เกิดเรื่องอย่างในวันนี้อีก